สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอกับอ้นอีกแล้วนะฮะ ยามเย็นแบบนี้ กับรถในโครงการ Win-Win-Win กับ AEY Auto Import วันนี้ ขนกองทัพกบนะฮะ กบเขย่งนะครับ จากค่าย Porsche นะครับ ในรุ่น Cayenne มาให้ชมด้วยกันทั้งหมด สาม คัน สอง รุ่นนะครับ และก็ สาม สไตล์ด้วยกันนะครับ วันนี้เลยมีอะไรบ้างนะครับ คันแรกเลยที่จะนำเสนอวันนี้ก็คือที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็น Cayenne S E Hybrid ปี สองพันสิบห้า รถศูนย์ AAS นะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากๆ เจ้าของมือเดียวออกสด และก็อีกคันเพิ่งเข้ามานะครับ เป็น Cayenne Coupe นะครับ คันนี้เป็นโค้ด E Hybrid นะครับ coupe นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียน อ่า ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมา หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเอง เจ้าของมือเดียวเช่นเดียวกัน และอีกคันหนึ่งครับ เป็นเจ้า Cayenne E Hybrid SUV นะครับ สีเคยอนข้างในเบาะแดง คันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล เจ้าของมือเดียวออกสดเช่นเดียวกันนะครับ สองคันนี้ออกจากโชว์รูม AEY ด้วยกันทั้งคู่ ประวัติชัดเจนครับ เอาละครับ อยู่กันให้จบไลฟ์เดี๋ยวอ้นจะพาทุกท่านนะครับ ได้ดูแต่ละคันกันเลยว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้าง แต่ไฮไลท์ก็คือว่าวันนี้ราคาเริ่มต้นดีๆนะฮะ ราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท เท่านั้นเองนะครับ ก่อนที่จะไปเจาะรายละเอียดของแต่ละคันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราดูข้อแตกต่างเบื้องต้นกันก่อนว่า ในแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละแบบต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในปี สองพันสิบห้า นะครับ โค้ดของ Cayenne จะเป็นรุ่น Cayenne S E Hybrid นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์นะครับ ทั้งทั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงโฉมปัจจุบัน เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ วี หก นะครับ สามพัน ซีซี นะครับ แต่จะมีความแตกต่างระหว่างโฉมปี สองพันสิบห้า กับโฉมปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาเนี่ยตรงที่แรงม้านะครับ ในปี สองพันสิบห้า แรงม้าจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก แรงม้านะครับ ศูนย์ถึงร้อย นะฮะ ทำได้อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีนะ เห็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ และก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนเจ้า Cayenne ตัว E Hybrid นะครับ coupe และ SUV จะเป็นสเปคเดียวกัน นั่นก็คือ วี หก สามพัน นะครับ และก็แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะครับ ศูนย์ถึงร้อย ทำได้ดีอยู่ที่ ห้า วินาที และ top speed นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เลสเซก็คือว่า ห่างกันอยู่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระหว่างโฉมปี สิบห้า และก็ปี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ เอาละฮะจบเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดว่าแต่ละคันเนี่ยน่าใช้ยังไงนะครับ คันนี้บอกออกตัวก่อนเลยนะครับ เป็นรถที่อ้นใช้งานเองนะครับ แล้วก็ได้มาตอน เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ตอนนี้ใช้ไป สามพัน โลนะครับ ก็อ้นก็จะเป็นสไตล์ที่ใช้รถเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เพื่อให้ได้รู้สมรรถนะนะครับ แล้วก็มาแบ่งเขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชมนะครับ ในคันนี้นะครับ สิ่งที่เป็นเด่นๆเลยคือเรื่องแรกคือเป็นรถที่ออกจากศูนย์ เอ เอส และก็ warranty สามารถซื้อต่อถึงปี สองพัน สามสิบ นะครับ สามารถซื้อต่อได้ถึงปี สองพันสามสิบ นะครับ อันนี้คืออันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่สองคือเจ้าของมือเดียวออกสดนะครับ คันนี้ และก็อันดับที่สามคือสีตัวรถเนี่ยถือว่าเป็นสีที่ยัง modern อยู่ เพราะสีโค้ดสีตัวนี้เรียกว่า Quartzite Grey นะครับ Quartzite Grey เนี่ยยังเป็นสีที่สามารถ config ได้อยู่ในตัวโฉมปัจจุบันด้วยนะครับ และอันดับที่ห้าครับ ออปชั่นคันนี้ถ้าพูดถึงณตอนปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นรถศูนย์ เอ เอส ที่ config ออปชั่นมาแบบทะลัก ตอนออกป้ายแดงมาคันนี้คืออยู่ที่ เก้า ล้านบาทนะนะครับ อ่ะ มาไล่ดูฮะ นอกจากตัวสีแล้วนะครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าจะเป็นตัว พี ดี แอล เอส Plus นะครับ ซึ่งไฟหน้าตัวนี้ก็ยังเป็นไฟที่ใช้อยู่ในตัวโฉมปัจจุบันนะครับ และตัวนี้ยังมีชุด Sport Design Package นะครับ ก็คือชุดสปอยเลอร์รอบคันนะครับ จะมีชิ้นนี้ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านข้าง แล้วก็กันชนท้ายนะครับ แต่ว่าคันนี้มันเด่นตรงไหน ผมใช้คำว่าน่าจะเป็นคันเดียวในตลาดรถมือสองเลยก็ว่าได้ เพราะสปอตไลท์ไฟหน้าเนี่ย มันจะเป็นตัวเต็มแบบนี้ ซึ่งในตัวโฉมปี สองพันสิบห้า ถึง สิบเจ็ด เนี่ย จะเป็นสปอตไลท์วงกลมนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของชุดแต่งของตัวนี้นะครับ ที่มาจากศูนย์นะครับ อ่ะ แล้วมาดูเรื่องล้อนะ ล้อลายนี้เรียกว่าล้อลาย Cayenne Classic นะครับ ซึ่งลายนี้ในโฉมปี สิบห้า เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนะครับ คันนี้ config ล้อลายนี้มานะครับ เป็นล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เอาละฮะ และขอบนะฮะ ขอบประตูก็ยัง config มาเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับตัวรถค่อนข้างสวยนะครับ อ่ะ มาดูด้านท้ายกันนะครับ Sport Design Package นะครับ นี่ฮะ ตัวชุดสปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะมีช่องที่ให้ตัวท่อไอเสียออกมานะครับ ค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็ปลายท่อเนี่ย config มาเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดเพิ่มเติมวิ่งมา แล้วก็ออปชั่นภายใน เปิดประตูมาเนี่ย นี่คือรู้เลยว่ารถอ้นใช้เองนะครับ ของเขิงอะไรยังอยู่ ก็ไม่อยากเอาลงก็อยากให้ดูเนี่ยแหละครับว่าเอออ้นใช้เองนะนะฮะแต่สิ่งที่สะดุดตาเลยก็คือสองเรื่องเลยนะครับพอเปิดมาปุ๊บนี่เจอ carbon package นะครับ ตัวนี้ได้ carbon package interior trim นะครับ มีตรงนี้นะครับแผงประตูนะครับ มี sill guard นะครับ ตรงนี้โลโก้ Cayenne S เรืองแสงนะครับ แล้วก็มีตรงชุดคอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็มีตรงด้านหน้าตรงนั้นนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เครื่องเสียงคันนี้ได้เครื่องเสียง Burmester นะครับท็อปสุดของ ตัว Porsche เลยนะฮะเบาะได้ สิบสี่ way นะครับ วิ่งมาเนี่ยฮะวิ่งมา แปดหมื่นสองพัน กิโล นะครับ และอ้นอ่ะเพิ่งเอารถไปเข้าศูนย์มานี่นี่ใบ ยังอยู่เลย เพิ่งไปเอาเข้าศูนย์มาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทำอะไรไปบ้างนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีพวก น้ำมันคลัตช์อะไรพวกเนี้ยนะฮะของเหลวนะครับ ตามระยะแล้วก็แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์อ้นก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะโลโก้หัวหมอนนะครับออปชั่นคันนี้นะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนนะครับ มีโลโก้คำว่า Cayenne อยู่ด้วยนะครับออปชั่นคันนี้ถือว่าทะลักนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เข้าทางด้านซ้ายมือนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ เปิดมาอ่าอย่างที่แจ้งมาแล้วนะฮะนี่ฮะตัว carbon interior นะครับ ตัว carbon package interior trim นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงล่างเป็นระบบถุงลมนะครับ มี sport chrono clock อ่าตรงนี้ ที่สำคัญกุญแจนี่ config เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ตัว Quartzite Grey นะครับ หลังคาคันนี้ที่อ้นชอบหลังคาตัว moonroof หรือว่าบางคนเรียกว่า sunroof เนี่ยเหตุผลเพราะว่า เอ่ออ้นใช้ส่วนใหญ่ใช้กับแฟนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องเป็น panoramic glass roof บานใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในตัวของตัวเนี้ยม่านตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างทึบแล้วก็กันพวก ยู วี อ่ะค่อนข้างดี อันนี้คือส่วนตัวที่ชอบนะครับ ตรงนี้อ่ะเอาไปดูออปชันหลังเพิ่มเติมนะครับ ในออปชันหลังเนี่ย ประตูนะฮะ มี Electric Sunblind ด้วย นะครับอ่ามีออปชันตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าออปชันคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ นั่งก็สบายๆนะครับ สีออกเป็นเป็นออกเป็นเทา เทาแล้วก็มีเทาออกไปเฉดน้ำตาลนิดๆนะครับ อันนี้คือสีของภายในนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวดูด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ ด้านหลังเนี่ยประตูท้ายนะครับ ประตูท้ายจะเป็นมีออปชันเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ อ่ะ นี่มาดูตรงนี้ฮะ ระหว่างหนึ่งสวิตช์กับสองสวิตช์นี้ต่างกันนะครับ อันนี้ก็ได้เป็นออปชันตัวสองสวิตช์มาก็คือปิดอย่างเดียว ปิดเปิดอย่างเดียว ปิดแล้วล็อกได้ด้วยนะครับเนี่ยฮะของใช้ของอ้นก็ยังอยู่เลยนะฮะ อ่ะแล้วก็คันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ องศา surround view มาด้วยนะครับ มี surround assistant มาด้วยนะครับ เอาละฮะราคากันนะครับ ว่าคันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะจัดไฟแนนซ์รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ราคาคันนี้ปกติแล้วออปชั่นขนาดนี้รถศูนย์ AAS เนี่ยมันต้องเปิดราคากันอยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเก้า แต่คันนี้ให้ราคาแบบเอาไปใช้กันเลย รถคือพร้อมใช้มากนะครับ สนนราคาเพียงแค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ และก็สามารถผ่อนสูงสุดได้ เจ็ดสิบสอง งวด ตกงวดละ หกหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักทายเข้ามานะครับ กับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 ส่วนรายละเอียดรูปนะครับ และทุกอย่างนะครับ แอดไลน์นะครับ แอท เอ อี วาย Auto ครับ จบไปแล้วนะครับ หนึ่งคัน ถัดมาครับ ย้ายมานะครับ กับสไตล์ coupe เมื่อสักครู่เป็นสไตล์ SUV นะครับ คันนี้เป็นสไตล์ coupe นะครับ คันนี้อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับ รถออกศูนย์ AEY Auto Import นะครับ ประวัติ service อยู่ที่นี่ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ เป็นโมเดล สองพันยี่สิบ นะครับ แต่รถออกที่เราเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ คันนี้ คันนี้ออปชันเด็ดๆ มีอะไร สี สีเป็นสี Carrera White นะครับ ตรงนี้เป็นสี Carrera White นะครับ ล้อนะฮะ ล้อเป็นลาย อาร์ เอส Spider ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะมีการ config เป็นดำเงานะครับ black gloss นะฮะ หลังคาเป็นหลังคาแก้วเต็มบานนะครับ อันนี้เป็นออปชันด้วยนะครับ ถัดมาครับ ด้านท้ายเนี่ยในตัว coupe เห็นไหมครับ มันจะมีความสปอร์ตมากกว่าตัว SUV นะครับ แล้วก็ wing หลังตรงเนี้ยสามารถปรับ manual ขึ้นลงได้ หรือให้ทำงานอัตโนมัติเวลาที่วิ่งด้วยความเร็วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะขึ้นลงอัตโนมัติด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือรูปแบบของตัว coupe นะครับ ปลายท่อเป็นปลายท่อทรงสปอร์ตนะครับ เป็นทรงสปอร์ตใบไม้นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูรายละเอียดออปชั่นภายใน คันนี้มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เปิดมาปุ๊บ อันดับแรกเลยเครื่องเสียงครับ ได้เครื่องเสียง Bose ครับ นะฮะ เบาะแปดทิศทางแต่ได้เป็นเบาะ sport seat นะ อ่า sport seat ก็จะแตกแตกต่างจาก comfort seat นะครับ คือหัวเบาะเนี่ย มันจะเป็นติดกันกับตัวเบาะเลยนะครับ แล้วก็ความกระชับนะครับ ในการที่ล็อกหลังเราเนี่ยมันทำได้ดีกว่าในในในตอนที่เราขับด้วยความเร็วสูงนะครับ และก็มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรียกว่า Head Up Display นะครับ คันนี้ได้ Head Up Display มาด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็พวงมาลัยฮีเตอร์นะครับ ปุ่มปุ่มพวงมาลัยฮีเตอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะฮะ เดี๋ยวเชิญตากล้องเข้าด้านซ้ายมือเลยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมนะครับในออปชันของคันนี้ นะฮะ เปิดมาโอ้ยสภาพใหม่มาก ดูฮะเบาะไม่มีช้ำเลยนะครับ วิ่งมา หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้า กิโลเท่านั้นเอง รถออกศูนย์ AEY Auto Import นะครับเนี่ยฮะเพิ่ง service กันไปเองนะฮะเนี่ย นะครับ อ่าเห็นไหม นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ในโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ โหมดการขับเนี่ย ก็จะมีให้เลือกมากกว่า ในโฉมปี สองพันสิบห้า นะครับ โหมดการขับเนี่ยเขาก็จะมีในโหมดเลือกของ on road นะครับ off road ก็จะมี gravel gravel ก็จะเป็นลักษณะเป็นโขดหิน mud นะฮะก็จะเป็นขี้โคลนนะครับ sand ก็จะเป็นพื้นทราย ร็อกก็คือจะเป็นก้อนหินชุดใหญ่ เห็นไหมครับ ในการที่ปรับแต่ละอันเนี่ยมันจะไปปรับเปลี่ยนเรื่องของเขาเรียกว่า diff lock นะครับ มี diff lock กลางกับ diff lock หลังเห็นไหม เห็นไหมพอมาเป็น sand เนี่ยพื้นทรายปุ๊บเขาจะปลด นะครับ ก็จะมี diff lock กลางทำงานอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ mud ขี้โคลนเนี่ยก็เหมือนกัน diff lock กลางทำงานอย่างเดียว gravel gravel คือจะปลดให้เป็นอิสระสี่ล้อนะครับ ตรงนี้ส่วน on road on road ก็คือการทำงานที่ ที่เป็นอิสระหมดเลยนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ยก็จะขึ้นมาเซตอยู่ในตัว medium ด้วย อันนี้คือเรื่องของเวลาที่เรา set up นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ว่า พื้นที่ การนั่งด้านหลังเป็นยังไงพอเปิดมาเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยนะฮะตัวเบาะเห็นไหม sport seat เนี่ย ด้านหลังเบาะเนี่ยยังกับเบาะพวกเบาะ Recaro นะนะฮะเหมือนเบาะรถสนามเลยทุกอย่างนะครับ แอร์ตัวนี้เรียกว่าแอร์ digital four zone นะครับ ก็สามารถปรับเป็นดิจิตอลได้นะครับ อันนี้เป็นออปชันเพิ่มนะครับ เบาะหลังแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยของ อ่าหลังคาแก้วที่เต็มบานนะครับ ก็ทัศนวิสัยที่ได้ก็คือเรื่องของความโล่งโปร่งสบายเวลาที่เราขับทางไกลนะครับอ่ะเราไปดูราคากันคันนี้ สภาพเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะครับ ราคาก็น่ารักนะครับ ออปชั่นขนาดนี้ coupe เนี่ยนะชั่วโมงนี้ถ้าออเดอร์รถกันใหม่นะครับ config กันใหม่เนี่ย ต้องมี แปด ล้าน นะครับ แต่วันนี้คันนี้สนนราคาอยู่เพียงแค่หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท ฟังไม่ผิดครับหกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท เครดิตดีฟรีดาวน์และสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดตกงวดละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด บาท เท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคันนี้ทักทายกันเข้ามา และย้ายเข้ามาคันสุดท้ายของวันนี้กับเจ้า Cayenne E-Hybrid นะครับ คันนี้เป็นรุ่น SUV สี ภายนอกเรียกว่าสีเคยอนยอดฮิตเป็นสีของปี ของรถโฉม สองพันยี่สิบสอง กันเลยทีเดียวนะครับ สีเคยอนนี้นะครับ ไฟหน้าได้ไฟหน้าตัว พี ดี แอล เอส Plus นะครับ แอล อี ดี Matrix นะฮะ กล้อง Surround View นะครับ และก็ล้อนะฮะ ได้ล้อ อาร์ เอส Spider ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ หลังคานะครับ rear rack นะครับ ตรงนี้เป็นดำเงานะครับ ขอบกระจกเป็นดำเงานะครับ อันนี้เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ ตามกันมาครับ ปลายท่อนะฮะ ปลายท่อเป็นปลายท่อดำนะครับ แล้วก็คันนี้ คันเพิ่มก็คือตัว Sport Exhaust เพิ่มมาด้วย และที่สำคัญ คันนี้wrap สติกเกอร์ใส่มาทั้งคัน นะครับ จากค่าย Magnus Pro นะครับ ซึ่งเราเป็น Authorized Dealer ด้วยนะครับ ก็ wrap ฟิล์มใส่มาทั้งคันเนี่ยก็ร่วมประมาณแสนห้านะครับ ในคันนี้นะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น Exclusive Tail Light นะครับ Exclusive Tail Light ก็คือมันจะเป็นไฟไฟท้ายขาวนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะเราไปดูออปชันภายในเพิ่มเติมนะครับ เปิดมา ภายในจะเป็นสีดำแดงด้ายแดงนะครับ นะฮะ เบาะนะครับได้เบาะ เบาะสิบสี่ way นะครับ แต่ดูตรงปุ่มปรับเบาะนะครับ เป็นสีดำแล้วนะครับ คือรถตั้งแต่ โมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวปุ่มเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกดำนะครับ จะแตกต่างของโฉมปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ อ่า นะฮะ โลโก้หัวหมอนนะครับ แล้วก็โลโก้ที่เท้าแขนนะครับ มีครบเลยนะครับ คันนี้ถือว่าออปชันมาแบบทะลักท่วมท้นนะครับ วิ่งมาเพียง หมื่นเก้าพัน กิโล เท่านั้นนะครับ เจ้าของมือเดียวออกสดหัวเกียร์ด้วยฮะ หัวเกียร์ไปดูหัวหัวเกียร์ใกล้ๆ หัวเกียร์ตัวนี้เรียกว่า Exclusive Design นะครับ เป็นออปชันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาสปอร์ต Chrono Clock ใส่เพิ่มมาด้วยนะครับ หลังคาเป็นหลังคา panoramic นะครับ แต่สามารถเปิดหลังคาได้นะครับ ประตูประตูดูดนะครับ คราวนี้ถือว่าออปชันทะลักเลย อ่ะเดี๋ยวเชิญไปด้านซ้ายมือ นะครับ เราไปดูกันต่อเลยนะฮะ ใน รายละเอียดนะครับ ในคันนี้นะครับมีอะไรบ้าง ได้ยินเสียงไหมฮะ ผมเปิดปุ๊บเนี่ยแล้วผมบิดตัวสวิตช์นะครับไปที่สปอร์ตปุ๊บเนี่ยตัว Sport Exhaust เนี่ยทำงานทันทีนะครับ ในออปชันของคันนี้นะครับสิ่งที่มีเพิ่มเติมเลยนะครับ อ่าไปตรง car นะครับ นี่ฮะเห็นไหม Sport Exhaust อันนี้เป็นออปชันเพิ่มเติมแล้วก็เวลาดู Cayenne เนี่ยว่าออปชันเยอะไม่เยอะก็ดูตรง Assistant คันนี้ก็จะมี Basic Assist นะครับ Park Assist นะครับมี Lane Change Assist ด้วยนะคือโอ้โหออปชันคันนี้ทะลักเลยนะ นะฮะแล้วก็นี่ฮะตัว ช่วงล่าง พี เอ เอส เอ็ม นะครับปรับนะครับ Sport Sport Plus ปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหัวเกียร์เนี่ยตัว Exclusive Design เนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะกระชับตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมี ยู เอส บี Type C นะครับสองพอร์ตนะครับเอาละฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันฮะ ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเป็นยังไง ประตูก็มี แอล อี ดี โลโก้ด้วยนะ นะฮะมี แอล อี ดี โลโก้ตรงประตูด้วยนะอันนี้เป็นออปชันเพิ่มนะครับแล้วก็ได้ sunblind ประตูนะฮะมีม่าน ม่านไฟฟ้าหลัง โอ้ยออปชั่นคันนี้คือแบบทะลักเลยนะ นะฮะนี่แล้วก็แอร์ดิจิตอล four zone โอ้ยทะลักท่วมท่วมจริงๆ โอ้ยใครใครใครหาอยู่ผมผมแนะนำเลยคันนี้คือแบบ จัดจัดแบบเต็มเลย ด้านท้ายเรามาดูด้านท้ายนะ เนี่ยฮะตัวพื้นที่ของ SUV เนี่ย มันก็จะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้ตัวสวิตช์สอง สองตำแหน่งนะครับออปชันคันนี้ถือว่าทะลักมากๆนะฮะอันนี้ปุ่มปรับ เวลาเราขนของนะฮะถ้าเกิดแบบไม่อยากให้หลังเสียเนาะยกของขึ้นลงก็ปรับตัวเนี้ย ให้มันให้มันลดระดับลงได้ แล้วก็ยกของแบบ ขึ้นได้จะได้ไม่ก้มก้มเยอะเนาะเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมให้ดู มันเอาขึ้นเอาลงได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดตอนเอาขึ้นเนี่ยแล้วเราลืมเอาขึ้นเดี๋ยวพอวิ่งไปปุ๊บมันก็จะขึ้นเองนะครับอ่ะเราไปดูสนนราคากัน แล้วก็โปรโมชั่นคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ คันนี้ รถปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตัว SUV นะครับสีเคยอนภายในสีแดงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคันนี้คือเป็นรถที่เรา config เนี่ยในใบ config เนี่ยเป็น สองพันยี่สิบสอง แต่รถเนี่ยเข้ามาเมืองไทยคือการที่จะออเดอร์รถ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันต้องออเดอร์กันตั้งแต่เดือน หก สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นคันนี้เราทำการบ้านตั้งแต่เดือน หก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและรถเนี่ย ship มาที่เมืองไทยเนี่ยประมาณวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยเวลาใบนำเข้าเนี่ยเขาจะยึดตามวันที่รถเนี่ยลงลงที่ท่าเรือเมืองไทยนะครับแต่ใบสามสิบสองเนี่ยระบุวันที่ออกเอกสารนะครับเป็นเดือนมกราคม สองพัน ยี่สิบสอง นะครับดังนั้นเนี่ยคันนี้อ้นขออนุญาตพูดตรงไปตรงมาว่ามันคือ สองพันยี่สิบสอง นะเพียงแต่ว่าในเล่มเนี่ยมันจะอ้างอิงตามวันที่รถจะแตะเมืองไทยแค่นั้นเองนะครับชัดเจนแบบนี้นะครับราคาคันนี้คือดีมากและบอกได้เลยว่าออปชั่นขนาดนี้ถ้าวันนี้ config กันใหม่ใน SUV สเปคแบบนี้ยังไงก็แล้วแต่ผมบอกได้เลยว่าทะลุแปดล้านแน่นอนนะครับคันนี้สนนราคาอยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่ากันกับคัน coupe ไปเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์และที่สำคัญผ่อนได้เจ็ดสิบสองงวดตกงวดละ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน สี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองอ่านะฮะเอาละฮะตอนนี้เนี่ยใครสนใจคันไหนรีบนะครับทักทายเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวให้ฝ่ายขายเนี่ยส่งรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อจับจองคันไหนได้เนี่ยก็จะได้จองไว้ก่อนแล้วสะดวกมาชมรถวันไหนเนี่ยก็นัดกันเข้ามานะครับแต่ก็กล้าการันตีเลยนะฮะว่ารถสวยทุกคันประวัติเราเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะครับนะครับชื่อพี่เอ๋การันตีครับเอาละฮะช่วงท้ายนะฮะมีใครเข้ามานะฮะก็เดี๋ยววันนี้คืออ้นอ่ะเป็นเฉพาะกิจนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นคอมเมนต์ของทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปไล่ตอบคอมเมนต์ตอนที่จบไลฟ์อีกทีหนึ่งตรงนั้นมีมีมีคอมเมนต์ให้ดูไหมอ่ะนั้นช่วงนี้เดี๋ยวขอให้น้องพาชมรอบๆอีกทีแล้วก็ขออนุญาตตอบคอมเมนต์นิดหนึ่งครับเชิญครับ มีใครเข้ามาบ้างนะครับคุณแอปเปิลนะครับสวัสดีครับนะฮะสอสุริยันวัสดุก่อสร้างนะครับ สวัสดีครับคุณชัยยานะฮะคุณชัยยานะครับสวยๆครับ คุณวิทยานะฮะ สวยครับแต่ซื้อบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะรถในฝันฮะ มันเป็นรถในฝันเลยครับของทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีครับคุณเอกนะฮะคุณเอกเมืองหนองหานนะครับสวัสดีนะฮะ ใครเข้ามาที่อ้นยังไม่ได้ทักเนี่ยต้องขอประทานโทษด้วยอาจจะมองไม่ได้เห็นทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยช่วงท้ายถ้าใครสนใจคันไหนเดี๋ยวให้แอดมินเนี่ยเข้าไปทักทายแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมสวยทุกคันครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกคันด้วยนะครับ เอาละฮะวันนี้ก็ถือว่ายกกบนะฮะขา ขาสูงเลยนะฮะมาให้ชมกันแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้ากับ AEY Auto Import นะครับวันนี้อ้นนะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ